โอ้ ร้อนจัด โอเค
ฮ้อนโพด เจ้าอยู่บ้านหยังก่อนเนี่ย
บ้านหนองตื่น
บ้านหนองตื่น
ครับ
ตำบล
ตำบลขวาว
ตำบลขวาว
เมืองมหาสารคาม
อำเภอเมืองสารคามเนาะ
ครับ
ผมนี่ว่าแต่วิไลเกษตรอย่างเดียวเด้ อันนี้อยู่หลังวิไลเกษตรนะครับวิไลเกษตรสารคาม ลูกเป็ด ที่เรามาส่งวันนี้
แข็งแรง
แข็งแรงบ่แข็งแรงบ่รู้แดดฮ้อนปานนี้ <laughs> โอ้ยอากาศแต่คนก็สิป่วยเนาะเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็
เออ
บ่มีแดดเดี๋ยวก็แดดฮ้อนจักสิอิหยังเอาโลด นี่นะครับลูกเป็ดประมาณนี้ที่เรามาส่งลูกค้านะครับ ขายในประเทศตรงนี้ก็บ่ตายง่ายๆแล่นส่งข้ามโอ้ยมันไกลโพดทั้งแดดฮ้อนนะครับ ใครที่สนใจ อ่าไข่เป็ดนะครับอยู่บ้านหนองตื่นนะครับนี่นะ อีกสักระยะหนึ่งก็มีเป็ดเนื้อเป็ดเนื้อต่อไปจะมีตลอด แม่นบ่
แม่น
คือสิมีตลอดทุกเดือนบ่เอาแบบ
นี่
ถ้าบ่ข่อยบ่อยากให้เจ้าลงลงที่น่ะบ่แม่นข่อยอยากเบรกเด้ข่อยอยากให้เจ้าลงเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งสิบัดนี้ถึงรายย่อยรายหยังอยากเข้ามาซื้อเข้ามาหยังเจ้าก็สิมีตลอดแหม
ได้ครับ ถ้าว่าเที่ยวหนึงเท่าใด
นี่นะครับประมาณนี้ เจ้าก็ต้องลงพันหกพันเจ็ดหรือลงสองพันไว้บัดนี้เจ้าก็แบ่งขายนำที่เหลือก็ข่อยมายกให้ยกให้จังซี่แหม
โอเคครับไม่มีปัญหา ชุดนี้แปดร้อย
แปดร้อยแปดสิบ
ครับ
สิบเอ็ดลัง
เดี๋ยวตามมาอีก
อาทิตย์หน้า
ครับ
ตอนนี้ใครที่ดูคลิปนี้แล้วที่จองไว้นะครับที่โทรหาผมบ่อยๆใจเย็นๆนะครับ ถ้าจะด่าก็ด่าไลน์นี้นะไม่ธรรมดาผมนะ <laughs> เพราะคิว
อย่าด่ากันเดียว
คิวสลับให้ไม่ได้เลยนะไม่รู้จะพูดยังไงนะครับตอนนี้ปวดหัวมากนะครับกับคิวลูกเป็ดนะ ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่มีลูกเป็ดให้นะเรามีให้แต่เรากลัวกลัวปัญหาตอนตอนเป็ดมันใหญ่ไหมเสียเข้าใจคำบอกผมเนาะ
ครับ แม่นครับ
เวลาเป็ดใหญ่เหรอมันจังบ่มีปัญหากันมันจนจังง่ายหอดมือ อ่าจับก็คือจับเลยเหรอมีสลับเว้นว่างไว้จักอาทิตย์หนึ่ง คือบ่อยากให้อันที่ยิบนะ
ครับ
อันที่ยิบเดี๋ยวมีปัญหา
แม่นแม่น
โอ้งัวออกลูกไหมเดี๋ยว
ออกสาม
ออกอีสามแม่
ครับ
โอ้โหนี่นะครับ คนที่เลี้ยงลูกกับลูกอีหลีเนาะวัวเยอะนะครับที่นี่วัวเยอะมาก
ออกออกสามตัว
อ่าสุดยอดอีหลีว่ะ ข่อยเห็นคือบรรลุในเลี้ยงงัว โอ้ย
มันต้องคู่กันนะครับ
ฮ้อน มีสัตว์ใหญ่สัตว์น้อยไปนำเนาะ
อันนี้ก็เป็น เขาเอิ้นไว้อย่าง
ใต้เดือน
ลายเงินเร็ว
เงินเร็วเด้อเนาะเอา
ครับวัวก็คือเงินฝาก
โอ้ง่วงคือเงินฝาก
เป็ดเนี่ยก็รายวัน
รายวันเนาะอืม
คือมันจะมีสาม step เนาะเกษตรรายวัน
อืม
แล้วก็รายเดือน
มัน ต้องวางแผนเอาเนาะ
แม่นครับ
อืมไก่ตีกับมีรายได้ตลอด
ไม่วาง ได้ตีก็ไปได้เรื่อยๆครับ
นี่นะครับใครอยากได้ไก่ชนนะครับมาที่นี่ได้เลยนะครับ เยอะนะครับ เป็ดนี้ก็ประมาณสองเดือนสองเดือนกว่าๆนะครับ อย่ารีบร้อนมากนะครับ ใครที่อยากจะเลี้ยงอย่ารีบร้อนมากต้องตีไว้ คือส่วนมากผู้ใดก็อยากได้เป็ดปีกสุดขนสุด มันจะมีเนื้อ
อืม
ถ้ามันปีกบ่สุดขนบ่สุดมันบ่มีเนื้อไม่เสีย
อืม
นี่นะครับ ก็คือเล่าเล่าสู่กันฟังนะ ใครที่อยากจะเลี้ยงก็ดูดีๆวางแผนดีๆอืมอาหารล้วนน่าจะเร็วมันบ่
แต่รอบนี้อาหารล้วนน่าจะน่าจะเร็ว งานครับ
ก็เบิ่งเอานั่นละบ่แต่มีสิ้น
มันจะมีสินดิ
แม่นพยายามหาหม่องพรางเสียงไว้หลายเนี่ยข้อยว่าเจ้าได้เบียดเบียนคอกงัวแท้เนี่ย
เออ
อีหลีเบียดเบียนฟังพุ่นน่ะ
สิเฮ็ด เออ
บ่ให้น้ำมันย่อยงัว
ไอ้ที่แนะนำไอ้ให้ถมดินกับถมโพนนั่นเว้ย
งัวม้อยแต่หม่องนี้ ใครที่อยากจะได้ไข่เป็ดนะครับ อยู่แถวบ้านหนองตื่นผมฝากที่นี่ไปด้วยนะครับ หรืออยากจะคุยปรึกษาเรื่องเป็ดเรื่องอะไรก็โทรมาคุยกันเลย ผมง่ายๆสบายๆขอเบอร์นะเจ้ะ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สี่สี่เจ็ด
สี่สี่เจ็ด
ศูนย์สามหกสี่
ศูนย์สามหกสี่นะครับ โทรมาคุยกันเอานะครับ
ครับ
ผมง่ายๆสบายๆไม่อย่าไปซีเรียสนะครับ เผื่อมีลูกค้ามีหลายๆคนที่อยากจะ มาดูวัวมาดูเป็ด หรือมากินไข่เป็ดเนาะหรือมาซื้อไก่ชนก็มานะครับ ผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสื่อกลางที่จะช่วย ในการตลาดช่วยนะครับ อันไหนที่เหลือเราก็วิ่งมาจับมาซื้อให้เนาะ ไข่กับ ได้แพงหรอวะ
ได้ หกแผง
มือหนึ่งอะ
มือบ่มือหนึ่งประมาณสามสองแผง
ประมาณสองประมาณสองแผง
ครับ
ลงไปยังมือเราเป็ดอะ
ลงไปว่าแม่นสิได้สองอาทิตย์กว่าแล้วบ่
เป็ดลงสองอาทิตย์ไข่ขึ้นมาสองแผงนะครับ ดูเอานะนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ